เรื่องของมหิทธิกาเปรตหรือเปรตที่มีฤทธิ์คนเรานั้นเข้าใจผิดไปกันใหญ่โตเห็นพระมีฤทธิ์นิดๆหน่อยๆเสกพระขลังยิงไม่เข้าฟันแทงไม่เข้าก็นึกว่าจะต้องเป็นสำเร็จเป็นพระอรหันต์กันหมดนู่นไปโน่นแล้วพวกเรียนคาถามนต์ไสยศาสตร์นี้ตายไปไม่ได้ไปเกิดเป็นเทวดาหรอกแต่ต้องไปเกิดเป็นผีใหญ่คือมหิทธิกาเปรตหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกจิอาจารย์ดังๆที่เล่นมนต์ไสยศาสตร์ที่มีชื่อเสียงมากมายนั้นตายแล้วไปเป็นผีใหญ่แทบทั้งสิ้นก็บรรดามนต์ขลังหรือเครื่องรางที่อาจารย์ไสยศาสตร์นี้ทำไว้มันขลังเพราะพวกอาจารย์ไสยศาสตร์ที่ตายไปเป็นผีใหญ่มหิทธิกาเปรตนี้เขาก็มีฤทธิ์เหมือนกัน เมื่อคนที่มีของขลังที่ทำเอาไว้มีอันตรายเขาก็จะส่งฤทธิ์มาช่วยให้เหนียวบ้างคงกระพันบ้างไปตามเรื่องนั่นเองเป็นพระเป็นสงฆ์วิชาของพระพุทธเจ้ามีดีๆกลับไม่เรียนกลับไปเรียนมนต์ไสยศาสตร์ตอนภาวนามนต์ไสยศาสตร์แม้จิตจะสว่างไสวรู้ตื่นเบิกบานรู้เห็นอะไรได้มากหลายอย่างก็จริงแต่ครั้นเวลาตายแม้จะภาวนามนต์ไสยศาสตร์จนจิตสว่างก็ตามจิตดีน่าจะไปที่ดีพอจิตขาดปุ๊บกว่าจะรู้ตัวอีกทีกลายเป็นผีใหญ่ไปเสียแล้วเพราะมนต์ไสยศาสตร์มันกดทับเอาไว้ไม่ได้ไปสวรรค์นิพพานหรอกมีลูกสอนลูกมีหลานสอนหลานเอาไว้เลยเมื่อได้บวช มาเป็นพระสงฆ์แล้วอย่าไปเรียนมนต์ไสยศาสตร์มันจะกลายเป็นผีใหญ่ทั้งหมด ธรรมโอวาทโดยหลวงพ่อหลวงพ่อพุทธานิโย
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ